สวัสดีจ้า สวัสดี มื้อนี้แม่ใหญ่พามาเก็บบักม่วงหิมพานต์เนาะค่ะเนาะ อยู่ท่าปลาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแม่ใหญ่เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี แม่ยอมพามาเที่ยวสวนบักม่วงเด้อค่ะมื้อนี้เด้อฮ้อนฮ้อนกับนี่ได้หลายแล้วค่ะนี่ อันนี้กำลังสิเอาลงใส่กระสอบเนาะค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้องมาเก็บตองมือแล้วแม่ใหญ่ยอมบ่ได้พาไปลงเบิ่งนี่ค่ะแห้งหมดแล้วเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ นี่เริ่มแห้งแล้วคันแห้งแล้วเราก็สิเด็ดเอาหัวกวนเราออกจั่งซี้แหมค่ะเราก็สิได้เม็ดจั่งซี้ไปขายเนาะพี่น้องเนาะมือแม่ใหญ่อาจสิเปื้อนเด้อค่ะเด้อเฮาจับบักม่วงอย่าว่าขี้เดียดเด้อเพราะว่ามันอั่นมันเป็นของเขาจั่งซี้ค่ะมันมียางเนาะค่ะเนาะพี่น้องนี่มื้อนี้มันแห้งหมดแล้วแห้งหมดแล้วแม่ใหญ่ก็สิได้เอาหัวกวนนี่เอากวนนี่ออกเนาะพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวเราสิมีครีมแต่อาจสิแข็งคันมันมันคันมันสดปุ๊บมันก็สิบ่แข็งพี่น้องคันแกะออกแล้วมันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ไปล้างน้ำจักหน่อยหนึ่งค่ะขายขายเป็นกิโลเนาะค่ะเนาะมากับคุณยายคุณยายแม่ครับยายเคนเนาะค่ะเนาะสวนของบ่แม่นสวนของคุณยายดอกค่ะสวนของญาติเขาเจ้าบ่เก็บแล้วก็เลยพากันมาเล็มเอาเสียดายค่ะพี่น้องโลหนึ่งก็โอ้ยโลหนึ่งก็หลายบาทอยู่แล้วค่ะเกือบสามสิบบาทอยู่ดอกโลหนึ่งอันนี้แม่ใหญ่ก็พกน้ำมานำเบิ่งพี่น้องแม่ใหญ่ได้ดอกข่าเบิ่งงามงามแม่ใหญ่เอาใบตองห่อไว้แม่ใหญ่เอาใบข่าห่อไว้เบิ่งแม่ใหญ่สิไปแกงอ่อมกินตอนเที่ยงกับคุณยายแม่ค่ะนี่ค่ะแม่ใหญ่กับพุ่นกระสอบยายเคนอยู่เทิงพุ่นเทิงโน่นพุ่นพี่น้องพุ่นยายเคนอยู่เทิงโน่นพุ่นโอ้โคกป่าฮ้อนหลายเมื่อยหลายพี่น้องมาได้สองมื้อละเบิ่งแม่ใหญ่ก็สิขึ้นโน่นไปพุ่นพุ่นถุงบักม่วงเฮาอยู่อยู่เทิงโน่นพุ่นค่ะมันเป็นภูไปค่ะภูเป็นดอยเด้อค่ะนี่เบิ่งนี่ดงนี่อาจสิรกจักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเจ้าของสวนเขาเจ้าบ่เอาแล้วญาติกันอีกล่ะค่ะนี่นี่มันสิลงไปโน่นนี่คุณยายอยู่ข้างล่างพุ่นเป็นลงไปสั้นลงไปเด้ค่ะนี่สั้นลงไปมันเป็นมันสิเป็นเป็นดอยน้อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแม่ใหญ่ก็บ่มีหยังมาต้อนก็สิเก็บนำหมู่นี้ล่ะค่ะนี่ก็ไม้เขี่ยแม่ใหญ่นี่ไม้เขี่ยสำหรับเขี่ยเขี่ยนำมันอันใบใบเขาสิทับหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะใบก็สิทับแล้วแม่ใหญ่สิพาไปเบิ่งได้หลายแล้วแม่ใหญ่ก็ไปใส่กระสอบได้ดอกข่าเขาเจ้าปลูกข่าไว้อยู่นำสวนเนาะค่ะพี่น้องอันแม่ใหญ่สิเอาคุไปนี่ก่อนเด้อพุ่นคุณยายอยู่พุ่นงอมๆอยู่พุ่นแม่ใหญ่ก็สิย่างหาเขี่ยนำใบไม้มันหล่นไหมค่ะพี่น้องใบใบหล่นทับปุ๊บบัดนี้ก็พอใบหล่นทับมันก็สิอยู่ข้างล่างพวกเจ้าของสวนเขาเจ้าบ่ค่อยเก็บไหมค่ะ แม่ใหญ่บ่ได้เอาคลิปมาฝากสองมื้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยนี่เดี๋ยวเด้อ ใส่แน่ล่ะ อันนี้ตัวนี้คุณยายเอาไปแล้วนี่ เดี๋ยวค่ะ มันสิอยู่นำใต้ต้นจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่คันพ้อไปพ้อกลุ่มก็สิหลายหลายคักอยู่ อันนี้คุณยายเอาไปแล้วเห็นห้อยเคียอยู่ อ๋ออันนี้คุณยายไปแล้ว เดี๋ยวไปทางพุ่นก็ไปทางเก่าเนาะค่ะเนาะ เอามาฝากมาตอน ลูกสาวหลาเรียนออนไลน์อยู่พุ่น สาวหลาเรียนออนไลน์อยู่บ้านแม่ใหญ่ก็เลย มากับคุณยายเที่ยงเที่ยงก็กลับไปกินข้าวค่ะ นี่นี่นี่มันก็สิอยู่ลักษณะจั่งซี้เนาะค่ะเนาะนี่ คันไปพ้อกลุ่ม ก็สิหลาย คันไปพ้อกลุ่มของเพิ่นหล่นอยู่เนาะค่ะ ต้นก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ค่ะ ต้นมะม่วงหิมพานต์มันอาจสิวายแหน่แล้วปกติกันนั่นมันก็สิเป็น หน่วยแดงเต็มเลยค่ะ หน่วยแดงหน่วยเขียวเต็มเลยอันนี้ มันมันวายหรือไหมคะเบิดล่ะ เบิดล่ะนี่เลยก็ลงภูลงไปพุ่น สั้นกิ่งดิ่งเลย อันนี้ก็คือว่า ลงไปอีกพุ่นข้างล่างก็สิเป็น ภูเป็นผาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะก็เก็บเก็บนำจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นพื้นเพของทางท่าปลาทาง อุตรดิตถ์เนาะค่ะเนาะ สวัสดีเด้อทางเมือง ไทยเมืองลาวเมืองเพื่อนบ้าน เขามารับชมคลิปแม่ใหญ่ ยอมบ้านๆนี่ก็เบิ่งเด้อค่ะเด้อ วิถีชาวบ้านแม่ใหญ่อยู่กินจั่งใด อันนี้พามาเก็บบักม่วงหิมพานต์ เอามาตอน แม่ใหญ่กับ สิเคลียร์หาสิล่ะค่ะพี่น้อง แต่อันนี้เคลียร์ไปแล้วมื้อเช้ารอบนึงแล้วบัดนี้แม่ใหญ่ก็เลย นั่งพักเซามีแฮงก็เลย มีแนวมาเว้าเล่นนำคิดฮอด แต่บักตำแยมันสิหลายแน่เนาะค่ะพี่น้อง ตำตำแยนี่ทางพี่เขาสิบ่ได้เอิ้นว่าบักตำแยเดะค่ะ เขาสิเอิ้นว่า มะเหนียงค่ะทางภาคเหนือเขาสิว่ามะเหนียงมะเหนียง นะคะเด้อ ภาษาเหนือก็สิเอิ้นว่า บักตำแย บัก บ้านเราก็สิเอิ้นบักตำแยเนาะพี่น้องเนาะ ทางอีสานก็สิว่า อั่นหน่วยบักตำแยคันๆแหมค่ะ หน่วยคันๆแหม หน่วยบักตำแยหรือว่า ทางนี้ทางเหนือก็สิเอิ้นว่ามะเหนียงมะเหนียง มะเหนียงนี่ก็คือว่าเป็น เป็นพืชชนิดหนึ่งที่มี มีหน่วยยาวๆคือฝักถั่วนี่ล่ะค่ะแล้วมันสิคันคัน คันว่าแต่ใบเขาร่วงลงมาหรือว่าอิหยังแบบโดนผิวหนังเราหม้องใดก็สิคันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรารู้จักดีตั่วคำว่ามะเหนียงเดี๋ยวแม่ใหญ่สิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ ตาลายแหน่เด้อ ถ่ายคลิปย่างเนาะค่ะพี่น้อง นี่ขออนุญาตเอาคุก่อน ต้นนี้ก็มื้อเช้าก็มาหาแล้วค่ะ สิเอาไปไว้ซั้นเด้พี่น้องอ้าแม่งบักข่าแม่ใหญ่หล่น ตีลังกาพุ่นน่ะ ข่าสิไปใส่อ่อมไก่ไหมค่ะ กลับไปนี่ก็สิไปเฮ็ดอ่อมไก่สู่คุณแม่กิน อัน แม่ใหญ่ก็สิไปใส่อ่อมไก่ค่ะ งามงามพี่น้อง เขาเจ้าปลูกไว้สวน โอ้ย งามแฮง นี่ หน่วยหนึ่งก็สิโลนอยู่สิ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย แสงเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บหม่องหลายๆนี่จั่งซี้ ค่ะ พอมีอยู่ ผ่านตาอยู่ล่ะพี่น้อง นี่ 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 สิผ่านตาคุณยายผ่านตาแม่ใหญ่อยู่ล่ะแม่ใหญ่ นี่ อันนี้ เม็ดชมพู่เขาอาจสิแห้งแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แห้งก็ใช้ได้เพราะว่ามันบ่ทันได้ เน่าบ่ทันได้เหี่ยวแหมค่ะ ผลผลิตเขาอั่นเม็ดเขาเมล็ดเขาทันได้เหี่ยวแหมพี่น้อง ป่าแม่ใหญ่สิพาย่างไปเบิ่งอั่นกระสอบเฮาเด้อพี่น้องเด้อ กระสอบที่เฮาอั่น เอาไว้แล้ว ที่อาจสิเป็นภูเป็นผาเด้อพี่น้องเด้อพุ่น สั้นกิ่งดิ่ง แม่ใหญ่ก็สิย่างเซจักหน่อยในวิน เมื่อยแล้ว นี่ แล้วมื้อนี้ก็สิเป็นพาไปป่าหยังค่ะ คุณยายสิมาผู้เดียวบ่ให้มาดอกค่ะ ก็เลยมาเป็นหมู่เล่าสองมื้อแล้วแม่พี่น้อง หมู่บ้านก็มานอนกับคุณแม่ นอนอยู่ท่าป่าเนาะค่ะเนาะ จากบ้านเฮาจาก ตำบลวังดินจากงิ้วงามนี่ก็มาประมาณ สามสิบกว่ากิโลเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยบ่อยู่เด้อล่ะ ออกจากงิ้วงามก็สิประมาณหกสิบกว่ากิโลค่ะพี่น้อง โอ้ยไม่ของไม่ใหญ่เด้อ หกสิบกว่ากิโลขันมาจากวังดินกะ ตำบลวังดินอีกหมู่บ้านที่เฮา ของแม่ใหญ่อยู่นี่ก็สิประมาณ สามสิบกว่ากิโลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ออกจากบ้านเฮามา สวนนั่นอีแม่ยาย ค่ะ นี่แม่นหมดแล้วค่ะ ต้นมะม่วงหิมพานต์โอ้ย น้ำ น้ำไหมพี่น้องนี่ น้ำอันสบาย คือเอิ้นน้ำน้ำน้ำสบายเนาะพี่น้องเนาะ อันคมๆ นี่ก็เป็นป่าไผ่เด้พี่น้องทั้งดอยเด้ค่ะนี่ ทั้งภู เดี๋ยวหน้าหน่อไม้ออกแล้ว นี่สิพามาสับแม่นหมดเลยค่ะนี่ แรงหลายพี่น้อง แห้งแล้งแห้งแล้ง ลงไปนี่ก็สิเป็นเขี้ยวห่วยค่ะนี่นี่ แรงหลายพี่น้อง เบิ่ง แมงกินนู่นกินใบอั่น ผักหวานเกี่ยวว่าหล่อนเมิดพี่น้องเบิ่งเบิ่ง บ่เป็นทุ่งบงนี่นี่ กลางทางเกียงเปียงอยู่ แมงกินนู่น ได้มาหมู่บ้านกะ มาขัวกินกับคุณแม่ ไม่ได้ไปไต่สองมือหรอกพี่น้อง นี่ยากแล้วมาเก็บบักม่วงต่อยคุณยาย อุ้ยพุ่น กระสอบเฮาอยู่พี่อันเด้อพี่น้อง เห็นบ่เป็นภูเป็นดอยลงไปพุ่นภูเขาก็อยู่ข้างหน้าพุ่นก็มี โอ้ย แม่ใหญ่บ่ได้พาเข้าเมืองเข้านาเด้อค่ะ แม่ใหญ่พามาทง นี่นี่นี่ เขาก็สิล่นจังซี่แหมค่ะพี่น้องนี่นี่ นี่โอ้ยเห็นบ่เนาะแสงกับพ่อแสงนี่ จังซี่ นี่ นี่ อืม แม่ใหญ่ไปใส่กระสอบก็เลยเฝ้าผ้ายาง นี่ค่ะ เขาเอาหัวหมูนี้ออกนี่ ก็เราก็สิเป็นเม็ดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปขายเป็นเม็ดเนาะค่ะ นี่ โลนหลายอยู่เด้ค่ะนี่ นี่ นี่ พอมีอยู่นี่ โอ้ยมื้อนี้กลุ่มใหญ่จ้ะนี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะประบงหิมพานต์ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะค่ะเนาะโอ้หลายกลุ่มหนึ่งเลยค่ะเป็นนี่ ขึ้นชื่อของขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วค่ะเด้อ ฝากรับชมรับฟัง กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์แม่ใหญ่นี่เด้อพุ่น เป็นกลุ่มเลยพี่น้อง โลนกันแล้วโลนลงมาแล้วก็สิเป็นกลุ่มจังซี่ล่ะค่ะ โลนลงมาจากต้นแล้วก็สิเป็นกลุ่มเป็นก้อนจังซี่ล่ะนี่ ปานมาเก็บเห็ดที่พี่น้องเลยนี่ ปานนี่ ต้นแล้วสิเป็นจังซี่ล่ะค่ะนี่ นี่ แต่มันว่ายหมดแล้วแม่พี่น้อง แม่ใหญ่พามาเล่มนี่ พามาเล่มของอัน ที่มันโลนอยู่แล้วนี่ นี่จังซี่ค่ะ อืม เด็ดออก นี่ค่ะ อาจสิเป็นป่าหกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ของมันว่ายแล้ว บักม่วงมันว่ายแล้ว เจ้าของสวนก็เจ้าก็บ่เอา คุณยายเพิ่นเสียดายเพิ่นเลยโทรไป เอิ้น มาตะวังดิน บอกว่า มาเก็บบักม่วงกับอีแม่แหน่บ่เราบ่มีหมู่ขึ้นดอยไหมค่ะ ดอยทางพี่ก็คือภูเนาะค่ะเนาะภูเขาน้อยๆภูเขาน้อยดอยก็คือเป็นดอยเป็นเป็นภูเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ อ้าวหล่นมือ เมื่อยหลายแล้ว นี่เดี๋ยวต้นข่าไม่ใหญ่เลยนี่ ต้นข่าใหญ่นี่ ไม่ใหญ่อัน เด็ดเอาดอกว่าหันไม่ใหญ่สิไปใส่กระสอบไว้ กองามงามพี่น้อง ข่าใหญ่ค่ะเสียวไปออมใส่ไก่สันนี้เดี๋ยวนี้ก็สิเอานี่ เดี๋ยวแม่ใหญ่เอาไปพาไปเทใส่กระสอบเด้อ เบิ่งแม่ใหญ่สิไปเทใส่กระสอบหนักแล้ว แบกบ่ไหว นี่เข็น ลงไปกับคุณยายพุ่น ตีนผู้พุ่น มันไหล สองยาย ลุยทวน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  แม่ใหญ่ปุ่น สั้นเด้พี่น้องนี่ เบิ่งท่ายางแม่ใหญ่เด้อ มันสั้นมันเป็นภูไหมค่ะเป็นดอยเป็นภู โอ้ย สิย่างลำบากจักหน่อยนั่นบ่ลงไปนี่ก็เป็นภูเด้อค่ะนี่ สั้นกิ่งดิ่งเด้อนี่ มันกิ่งลงไปก็คลอมคลอมพุ่นแล้ว หัวปลากระเทียมกินพุ่นล่ะพี่น้อง นี่กระสอบแม่ใหญ่บ้างอยู่นี่ ยายเข่งก็สิแบกไปใส่รถซั่นเด้บัด แม่ก็สิยกเข้าห่มก่อน เดี๋ยว ตากแดดทั้งกระติก ทั้งของคุณแม่ยาย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยายหาห่มก่อนเด้อบัดพี่น้อง เอาอันนี้ไปเข้าห่มก่อน นี่แหละค่ะชีวิตบ้านๆ <laughs> โอ้ยเกือบ อันเคียเขาบ้าน ซ่อนชีวิตแม่ใหญ่บ่พี่น้อง ต่างบ้านต่างเมืองมาอยู่ มาจากร้อยเอ็ดมาหาอยู่หากิน บ้านๆจังซี่น่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะชีวิตแม่ใหญ่ยอมบ้านๆบ่มีคลิป ดีคลิปเดหยังเอาเกิบข่อยเทไปใส่ล่ะพี่น้อง งานข่อยของเคียเขาวันแม่ เอาโอ้นี่ ตั้งงานอยู่นี่ เอาเข้าห่มก่อนค่ะเอากระสอบเข้าห่มก่อนเนาะ นี่ เก็บสามคนแม่ลูกก็ได้ประมาณเก็บที่เป็นกระสอบแล้วค่ะ เอามาเทใส่รอบนี้ก็สิเป็นกระสอบแล้วเดี๋ยว เอาเข้าห่มไปไว้น้ำคุเฮาพุ่นเนาะ บักตำแย่มันหลายค่ะ มันเหนียงหลายโพด คัน มันเหนียงก็คือบักตำแย่เนาะค่ะเนาะ นี่ เออมาช่วยยกหน่อยนะ มาช่วยน้องยกหน่อยแล้วอย่าแค้นเอิญพุ่น เราอยู่ไกลๆฟาร์มงัวพุ่นค่ะ มันสิเป็นฟาร์มงัว ฟาร์มมันปศุสัตว์ไหมค่ะเขาเจ้าอั่น อันเพาะแพร่พันธุ์แพร่ไอ้เพาะพันธุ์งัว ค่ะ กระเป๋าคุณแม่เดี๋ยวกระติกน้ำก่อนนะคะเนาะ โอ้ยยากสิบรอบเลย เอิญทั้งไหนข่อยสิไปไหนละเท้า มาช่วยข่อยยกของเดี๋ยวมันก็หนักอะมา เดี๋ยว พุ่นนี่แค่มาพุ่น <laughs> ไปไวมาขึ้นผู้มา เมื่อย คุณแม่ปิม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 อยู่พุ่น
เอาหมวกมาเอานี่มาให้เนี่ย
ผู้ใด ใครย้ายอ่ะ
เออพาไปท่าปิดตาเนี่ยปิดหัวคนนะ
พุ่น อยู่จิ้มปิมจิ้มปิมอยู่พุ่น ข่อยได้ดอกค่าข่อยเสียดอก สวัสดีครับก่อน
ครับสวัสดีครับ
แม่เกณฑ์พามาลุยปลาพี่น้อง
ลุยป่าอีกแล้ว
ลุยปลาอีกแล้วลุยปลาอีกแล้วคนดู
ลุยป่าดิ
เอาเถ่าเท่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  มาเท่ตั้งแต่ข่อยยกไปก่อนจังเท่มันสิหนักเอาไปทางออกพุ่น ได้ประมาณยี่สิบสามสิบโลหรอมั้งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเอากระเป๋าคุณแม่ก่อน อันไม่ใช่น้ำเบิดพี่สิขึ้นมาเอาน้ำน้ำเห็นบ่เราเก็บมันพี่น้องเราเด็ดเห็นบ่ อืมอย่าคิดเราสิไว้ตัว นี่ล่ะค่ะ เอ้ยน้ำก็เฮียเท่า
แล้วคำ
อัน นี่ล่ะค่ะได้ประมาณยี่สิบหรือสามสิบโลได้บ่เท่า
ประมาณ
นี่ล่ะค่ะ <laughs> วิถีผู้เฒ่าพากันหากิน มื้อนึงก็ได้ก็เป็นได้สองกระสอบก็จะได้สองสามพันอยู่ดอก
เดี๋ยวค่อยเอานี่ลงไปเลยเลยเพราะว่าเดี๋ยวเลาะข้างนะ
เออเดี๋ยว ปุ่นเอากระสอบของคุณแม่มาก่อน
นี่เลย
ไปถือไปก่อนในแล้วไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่
เอามา
อัน ได้กับประมาณมือละสองสามพันอยู่ดอกค่ะพี่น้อง อันคันมันไปสั่งขายแต่ไม่ยายกับอันคุณยายกับอันยายแค้นว่าสิบ้านขายง่ายไหมท่ะค่ะ ให้มันได้ห้อมได้หลายก่อน เสียเงินหมื่นพะนะค่ะพี่น้องคือบ่ <laughs> บ่ม่วนเนาะโน้หัวม่วนเด้อพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปซื่อๆนี่ล่ะเบิ่งวิถีชาวบ้าน
เดี๋ยวฝนลงก่อนสิหาเห็ดถอบอีกวะเนี่ย
เออสิหาเห็ดอันเห็ดถอบแม่ค่ะเห็ดปอเด้อพี่น้อง
อ้าว
ยายแค้นสิพาไปหาเห็ดปออีกถ้าเอาเอาดอกข้าใส่ข่อยใส่กระสอบเนี่ย ข่อยสิไปต้มกินน้ำพริก พี่น้องจะเบิ่งข้าอ่อนข่อย ยายแค้นทายเบิ่งในถุงกระสอบพุ่น ข่อยเอาหอดห้าขอดนัวพุ่น อืม
นี่เนี่ย
แม่นหมดข้างล่าง เอาจะไปสีก
เนี่ยอ๋อ
เออดอกข้าอ่อนข่อยสิเป็นอ้อมใส่อันนั้นมันเนียงที่นั่นน่ะทิมกระเป๋ายายกักแท้ เออนั่นละนั่นละ
ยายกับวัยรุ่น
มันเนียงก็คือปักตำแย่ไหมค่ะนี่นี่เบิ้งเบิ้งพี่น้องนี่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 
ยายกับซิ่งซิ่ง
นี่นี่ นี่ เนี่ยพี่น้องข่อยบ่จับเด้ข่อยไทยเบิ้งสินี่นี่นี่คือมันบ่งขนนี่เห็นบ่นี่หนึ่งอันสองอัน สามอันมันสิแตกมานี่นี่เป็นกลุ่มเป็นก้อนได้พี่น้อง เนี่ยข่อยสิพายายแค่หนีออกจากหมู่นี้ก่อน คันเป็นตะไน มันเหนียงเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นมันเหนียง ไปแล้วพุ่น ครู่บาข่อย พาแต่ข่อยหากินได้พี่น้องยายเค้น อ่ะไปลงไปข้างล่างน้ำกันนะพี่น้องเนาะ มันเหนียงก็คือบักตำแย่เนาะค่ะเนาะ คันเป็นตะไนหมู่บ้านมีใหญ่ไปห่อนเฮียน ล่อซะปักอัน มัดเลยนี่นี่นี่พี่น้อง สิเล่าสิโลนจังซี่ล่ะนี่นี่เห็นบ่นี่ คันคันละไม้หมดขวดหนึ่งหมู่บ้านโผขา หาอยู่หากินขั้นก็ต้องทนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ขายของค่ะแม่บ่ได้ขายสองมื้อแล้ว คุณยายบ่มีหมู่เข้าสวน นี่ค่ะนี่ นี่ คันยางมาพอแล้วก็สิโลนเป็น อืม เราก็สิเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ มือ มืออาจสิเปื้อนเพราะว่ามันเป็นยาง โอ้ย ฝากรับชมคลิปแม่ใหญ่บ้านๆนี้เด้อค่ะเด้อ พาซิมพากินพาเล่นพาเที่ยวพาหาอยู่หากิน เป็นคลิป ไทบ้านไทบ้าน นี่ก็บ่มีหยังมาต้อนเนาะค่ะเนาะนี่ ยามเขาเจ้าไถสวนเขาเจ้ามารับจ้างเก็บ เขาเจ้าก็สิ กินเครื่องดื่มกินหยังสิทิ่มไว้ เจ้าของสวนบ่ได้มาค่ะ เจ้าของสวนก็เป็นญาติกับคุณแม่เฮานี่ล่ะคุณแม่ยายเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็บ่ได้มาเฮาก็เลยเหมาเก็บเอาไหมค่ะพี่น้อง เหมาเก็บ ไปนี่ล่ะเฒ่าทางลงนี่ล่ะ เออ นี่ค่ะแม่ใหญ่ก็สิมาพักอีกจุดนี่จุดหนึ่ง พักจุดเพราะว่า กินน้ำกินทาก่อน เออ มาก็กินน้ำนำเด้อเฒ่าเอ้า
มันเป็นขี้หมาขี้หมา
กดน้ำมาค่อยแหน่
เอาต้น
เดี๋ยวยายเคนสิกดน้ำให้ข่อยเด้อพี่น้อง ใส่คูลเลอร์
มานี่มา
ทุลักทุเลค่ะพี่น้อง
เปิดยากยากอยู่ตุยติอย่างนี้
เออ หมู่บ้าน หากันได้บ่ายเหยียบบ่ายสามนะอ้วนเนาะ น้ำเบิด ลูกสาวก็มาน้ำอีหลาก็มาน้ำกันเลยพากันฮ้อน พากลับไปอีกก็เลยกลับไปอีกรอบหนึ่งรอบค่ำ แม่ใหญ่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งดอกค่ะเอาละเถอะ อืมมา แม่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายเกือบให้เบิ่งดอกหมู่บ้านเมื่อยมื้อแรกนำ แม่ก็เลยเก็บพ่อมามื้อนี้ก็เลยเออ เอามาให้พี่น้องเบิ่งกันนะเป็นเป็นจั่งใดการเก็บบักม่วงหิมพานต์ปกติหน่วยเขาสีแดงเด้อค่ะเด้อเป็นลูกชมพูแดงแต่มื้อนี้บ่แดง เพราะหยังฮู้บ่ มันเหี่ยวมันแห้งแล้วมันเบิดแล้วมันวายแล้ว เอามากินนะ
ฝนมันตกใส่
เอาแม่เฒ่าหน่อยหนึ่งแม่อ่อนตอนอยู่น่ะแม่น่ะแม่ เห็นมันเอาไม้ตีเอานะเอาไม้น้ำข่อยนี่
ใส่วะอ๋อน่ะ
อืม อืม อย่าเค้นกล้องกันเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยชื่นใจพี่น้อง โอ้ยฝากตอนฝากเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อจ้าแม่ใหญ่ก็มาฝากมายามตำนี้ล่ะค่ะ มาเก็บบักม่วงหิมพานต์เนาะค่ะคลิปนี้เนาะ ก็จังขายทีเดียวเนาะค่ะเนาะ รักและกินฮอดเด้อค่ะเด้อแม่ใหญ่ยอมบ้านๆแม่ใหญ่ยอมพากินพาเที่ยวกับยายเคนกับคุณแม่ยายคุณแม่ยายอยู่ล่างพุ่นบ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกมัน จังไดกะรักและกินฮอดแม่ใหญ่นี่เด้อฝากรับชมรับเบิ่งแม่ใหญ่นี่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยายเคนบ๊ายบายนะเท้า
บ๊ายบาย